สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ แอนนาเสืองามเอี่ยม เตรียมคว้าสายสะพายไทย สู่ประตูจักรวาล MISS UNIVERSE วินาทีที่แฟนนางงามชาวไทย รอคอยร่วมโหวตให้แอนนาเสืองามเอี่ยม MISS UNIVERSE Thailand สองพันยี่สิบสอง เปิดประตูจักรวาล รอรุ้นให้เข้าใกล้มงสาม กลับมาอีกครั้งเวทีระดับจักรวาล และเป็นการประกวดครั้งแรกหลังจากที่จักรวาล เอ็ม ยู โอ กลายเป็นของแอนจักรพงษ์และของคนไทยทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงก้าวสู่ปีที่ เจ็ดสิบเอ็ด แล้ว ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นที่เมืองนิวออร์ลีนส์ รัฐลุยเซียนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ในวันที่ สิบสี่ มกราคม คศสองพันยี่สิบสาม และช่วงเวลาที่แฟนนางงามต่างรอคอยได้มาถึงแล้วกับการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล ณ เวลานี้ประตูจักรวาลเปิดแล้ว พร้อมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการโหวตเพื่อขับเคลื่อนให้สาวงามในดวงใจคว้าสายสะพายมาใช้ในมือ โดยเฉพาะหนึ่งในบรรดาสาวงามอย่างตัวแทนจากเมืองไทย แอนนาเสืองามเอี่ยม MISS UNIVERSE สองพันยี่สิบสอง ที่เตรียมพาสายสะพายประเทศไทยบินลัดฟ้าไปประกวด สำหรับการประกวดในครั้งนี้เรียกว่าถูกใจแฟนนางงามสุดๆ เพราะเป็นการนำวิธีโหวตกลับมาใช้อีกครั้ง เพื่อให้คนทั่วโลกได้มีโอกาสในการร่วมตัดสินสำหรับแอนนาเสืองามเอี่ยม MISS UNIVERSE Thailand สองพันยี่สิบสอง ก่อนหน้านี้ทีมข่าวคมชัดลึกได้ร่วมสัมภาษณ์กลางงานเปิดตัว เอ็ม ยู โอ พร้อมถามถึงความรู้สึกการเป็นตัวแทนคนไทยด้านแอนนาเสือ ได้กล่าวว่าแอนนาตั้งใจทำมาอย่างเต็มที่ตั้งแต่วันแรกที่รับมง ต่อให้เจออะไรมาไม่มีความกดดันจากภายนอกกดดันอย่างเดียว คือต้องทำให้เต็มที่พัฒนาการดีขึ้นค่ะ ช่วงเวลาที่รับมงและเก็บตัวเราได้เรียนรู้หลายอย่าง และแอนนาโชคดีมากๆที่มีรุ่นพี่เพื่อนรุ่นพี่คอยแนะนำจนกลายเป็นแอนนาที่เข้มแข็งกว่าวันแรก ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ